สวัสดีค่ะ แก๊งซ่ากาฬสินธุ์ค่ะเมื่อนี้จะพาพี่น้องมาเอ่อต่อภาษีแบบบ่ต้องลงจากรถค่ะ ก็คือการเลื่อนล้อต่อภาษีนั่นเอง เป็นระบบใหม่ของขนส่งเอกสารที่ต้องเตรียมก็คือหนึ่งพรบนะคะสองถ้ารถยนต์เกิน เจ็ด ปีขึ้นไปก็ต้องมีใบตรวจสภาพนะคะ ถ้ารถจักรยานยนต์ ห้า ปีขึ้นไปก็ต้องมีใบตรวจสภาพเช่นกัน แล้วการรถผู้ใดติดแก๊สนะคะ ก็ต้องมีใบตรวจแก๊สมาเพื่อต่อภาษีนั่นเองนะคะ ใช้เวลาไม่เกิน สอง นาทีในการต่อภาษี
นี่ค่ะ การต่อภาษีแบบ เอ่อ เลื่อนล้อต่อภาษีเพิ่นว่านะคะ ทันสมัย อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์เรานี่เองค่ะ การต่อภาษีแบบเลื่อนล้อต่อภาษี คือบ่ต้องขึ้นไปเทิงสำนักงาน อั่น ขนส่งค่ะ เลี้ยว เลี้ยวเข้ามา เราเลี้ยวรถเข้ามาใน อ่า ในขนส่ง อ่า ก็จะเลี้ยวขวามานี่เลยค่ะ เลี้ยวขวาเข้ามาเลย เลี้ยวขวามันจะอยู่ติดรั้วเลย นี่ค่ะ เมื่อกี้พันหกร้อยหกสิบสี่บาท เสร็จแล้วค่ะ ใช้เวลาสองนาทีค่ะ เสร็จแล้วกำลังจะออกจากขนส่งแล้วค่ะนี่ ใช้เวลาสองนาทีในการต่อภาษี